สวัสดีครับ สมาชิก พี่น้อง ผองเพื่อนทุกท่านครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ จะนำเอาพระสมเด็จที่ เพื่อนสมาชิก สงสัยและถามไถ่กันมา ซึ่งอันที่จริง3องค์ที่พ่อใหญ่มหาจะนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูเนี่ยเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหานะครับ ศึกษา พิสูจน์ ผ่านกระบวนการ ที่ วิญญูชนพึงจะเชื่อได้ว่า แท้แน่นอนนะครับ โดยที่เราไม่ไปพะว้าพะวงสิ่งรอบข้าง ก็คือเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้าง เซียนข้างถนน แก้วแหวนเงินทองมาเป็นตัว เชื่อมปัจจัยแปรให้เรามองต่างไป ด้วย กิเลส นะครับด้วยกิเลสความประโมทโลภมากของคน นะ เรียกว่า good governance ก็คือมีธรรมาภิบาลในการประกอบสัมมาชีพนะ ทนายก็มีวิชาชีพครูก็มีวิชาชีพแพทย์ก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพ ทุกองค์กรทุกหน่วยงาน ก็มีจรรยาบรรณวิชาชีพ นะ ดังนั้นเรา มองดูเหมือนจะฟังยาก เข้าใจลำบากแต่ว่า ถ้าเพื่อนสมาชิกไม่ได้ เอาเงินมาเป็นตัวตั้ง มองด้วยศรัทธา ขอเพียงแค่ว่า มีสักองค์หนึ่งก็พอแล้วเนี่ยนะเราจะมีความสุข อย่างองค์เนี้ย พิมพ์เศียรโตหรือพิมพ์เศียรบาทนะ เพื่อนสมาชิก สมัยก่อนเนี่ยเขาจะมักเรียกว่าพิมพ์เศียรโตหรือ พิมพ์เศียรบาทมีหรือด้วยนะต่อท้ายแต่ปัจจุบันเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็แยก เศียรโตก็คือเศียรโตเศียรบาทก็คือเศียรบาทนะ อันที่จริงพ่อใหญ่มหาก็ละไว้เพียงแค่นี้นะ พ่อใหญ่มหาเหมือน จะพูดไว้บ้างแล้วอย่างเช่นพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน สมัยก่อนเขาจะต่อท้ายนะพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานความหมายอันเดียวกันแต่ปัจจุบันนี้ท่านก็แยกพิมพ์พระประธานก็คือพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่ก็คือพิมพ์ใหญ่ นะท่านแยกออกมาอย่างนั้นก็ เอาเป็นว่านี่เป็นเพียงกระพี้นะกระพี้ข้างนอกที่เราจะมองเข้าถึงองค์ ความเป็นพระแท้ด้านในพ่อใหญ่มหาเวลาพูดนี่ มักจะพูด พิมพ์เศียรโตหรือพิมพ์เศียรบาทความหมายอันเดียวกันนะองค์เดียวกัน พิมพ์พระประธานหรือพิมพ์พระประธานหรือพิมพ์ใหญ่เนี่ยก็ความหมายอันเดียวกันนะ อย่างองค์เนี้ยบางท่านนี่เป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยซ้ำไปนะเพื่อนสมาชิก องค์ที่ถืออยู่เนี่ย นะไม่ได้เป็นพิมพ์เศียรโตหรือไม่ได้เป็นพิมพ์เศียรบาทท่านบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เลยก็มีนะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ แต่ว่าที่เพื่อนสมาชิกถามไถ่กันมาคือสีเนี่ยคือวรรณะท่านออกเขียวนี่แหละก้านมะลิแห้ง นะท่านลองไปเด็ดก้านมะลิ ประตูบ้านท่านมาวางไว้สัก1วันหรือ2วันเนี่ยก็จะออกลักษณะสีเขียวอมเหลือง นะแล้วก็จะเห็นฟองขาวๆเนี่ย เราเรียกว่าฟองเต้าหู้นะเนี่ยฟองเต้าหู้ นะบางท่านก็เรียกว่า แคลไซต์อนาคอไนซ์นะแคลเซียมซิลิเกตแคลเซียมฟอสเฟตที่เกิดขึ้นในองค์พระก็ว่ากันไปนะ แต่ สมัยก่อนเขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นะครูบาอาจารย์ท่านพาเรียกอย่างนั้น ดู เศียรบาทเห็นไหม กลมมนใหญ่ เนี่ย คลาสสิกมากนะ พิมพ์เศียรโตหรือพิมพ์เศียรบาทเนี่ย เห็นไหมครับ มีเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะหรือว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์แล้วก็เม็ดพระธาตุนี่เห็นใส ขาวสวยงามนะเพื่อนสมาชิกดูด้านหลังเห็นไหมครับ จะให้ดูใกล้ๆนะเพื่อนสมาชิกนี่คลาสสิกมากนะครับองค์นี้ งดดราม่านะ ท่านไม่ต้องไปเทียบกับ เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนนะ วัตถุประสงค์ของพระมหาคือแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนี่ยเพื่อนๆดูวรรณะผิวพรรณของท่าน นะ หลายท่านก็บอกว่าพ่อมหานี่พูดเยอะนะไม่เล่าถึงองค์พระเลย <laughs> คือ เพื่อนสมาชิก เข้าใจใช่ไหมครับคือพ่อมหาไม่ได้ขายพระไม่ได้ปล่อยพระเช่านะ คนที่เขาขายพระปล่อยพระเอามาเสนอพระเนี่ยเขาก็จะนำเข้าสู่บทที่เขาต้องการ พูดจบปั๊บบอกเบอร์โทรบอกที่ติดต่อบอก สำนักงาน <laughs> ตกลงราคากันเท่านั้นเท่านี้นะแต่พ่อมหาไม่นะคือนำพระตัวเองมีเนี่ยมาเล่ามาบอกมาแลกเปลี่ยนมาแชร์ประสบการณ์กัน นะก็จะพูด เยอะพูดมากไม่เข้าประเด็นการ ชี้จุดพระท่านว่าอย่างนั้น อันนี้ต้องขอบคุณที่ท่านได้ แสดงความคิดเห็นมาก็เป็นไปตามนั้นแหละครับ <laughs> ก็คน รู้เยอะนะรู้มากก็พูดเยอะพูดมากเป็นของธรรมดานะแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะไม่ต้องซีเรียสนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูองค์นี้นะ เนี่ย ดูแล้วนี่สวยงามนะ ดูแล้วสวยงามเพราะยมหานิจันนี่เป็นองค์ครูนะครับองค์นี้เพื่อนสมาชิกดูอย่างนี้นะครับ ดูตัดแสงอ่อนๆอย่างเงี้ยพิมพ์เศียรบาทหรือพิมพ์เศียรโตนะ เราไปดูพร้อมกันถ้าจริงเท็จประการใดเพื่อนๆจะต้องมีข้อมูลนะ อย่าให้ ความละโมบโลภมากมาบังตา มาปิดกั้นองค์ความรู้ของเรานะเพื่อนสมาชิก อันนี้พ่อใหญ่มหาก็จะย้ำอยู่เสมอนะ ใครที่ติดตามพ่อใหญ่มหาเข้าใจพ่อใหญ่มหาต้องขอบคุณนะครับที่เข้าใจ ส่วนท่านใดที่ขอที่อยู่มาขอเบอร์โทรมาขอเฟซขอไลน์ขอสถานที่ติดต่อต้องประทานอภัยนะเพื่อนสมาชิกตอนนี้ <laughs> ยังไม่เปิดตัวนะแค่บอกเล่าแค่นำมาแชร์ประสบการณ์กันนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับเนี่ยดูเนี่ยเม็ดแดงไหมครับนี่ฟองเต้าหู้ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไปนะครับ เนี่ยซุ้มระฆัง ดูความงามของท่านนะ ก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆเลยนะอดใจรอไม่ไหวนะท่านว่าอย่างนั้นนะ อย่างเงี้ย เพื่อนสมาชิกดูสิครับเนี่ย ดูฟองเต้าหู้เขาเหมือนมากเลยเนอะฟองเต้าหู้นะอันนี้เป็นคำโบราณมากนะ ถ้าใครเป็นยุค 90 นี่ศึกษาพระสมเด็จเนี่ยยุบย่นย่อแยกแตกร้าวลาน เนี่ย ฟองเต้าหู้นะเนี่ยเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง เม็ดดำแร่ธาตุกายสิทธิ์ เห็นไหมครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์เยอะมากนะครับเม็ดเนี่ย องค์เนี้ยหลายเม็ดเลยนะครับ เพื่อนสมาชิกดูนะครับ ดูความงามของท่าน พ่อเอกมหาจันทร์เป็นองค์ครูเลยนะครับองค์นี้ดูเนื้อสิครับ เพื่อนสมาชิกดู เม็ดแดง เนี่ยเรียกว่า เม็ดพระธาตุ สวยงามคลาสสิกมาก ดูเนื้อท่านจะออกมาก้านมะลิแห้งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดู พระพักดูพระอุระนะ ดูพระอุระเนี่ยเขียว ขาว แดงเหลืองครบนะครับเนี่ยดูเม็ดพระธาตุอยู่ด้านใน เนี่ยฟองเต้าหู้เห็นไหมครับ ก้อนผงพุทธคุณ หลายท่านมองไม่ใช่เป็น หลวงปู่หินนะ หลวงปู่หินก็วัดระฆังแต่ว่าคนละยุคกันนะยุคหลังหลวงปู่หินนะไม่ใช่นะครับ อันนี้วัดระฆังเลยนะครับ ต้องดูที่พิมพ์แล้วก็มวลสารนะ เราจุดสังเกต หลวงปู่หินเนี่ยก็ คล้ายกับหลวงปู่นาคแต่ว่ามายุคหลังของสมเด็จท่านนะ ยุคหลังนี่หลายปีนะครับ2483 2484ขึ้นมาเนี่ย แต่ว่า สมเด็จองค์เสียนโต หรือว่าองค์เสียนบาทเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้สร้างไว้จริงนะ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูเนื้อ งดงาม ฟองเต้าหู้นะครับ เสียดายองค์นี้เป็นองค์เศียรโตที่เราไม่ค่อยรู้จักกันนะ เป็นใหญ่เป็นโตแคล้วคลาดรอดปลอดภัยถ้าองค์นี้เป็นองค์พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงนะครับเสน่ห์ ค่านิยม เผอิญว่าเป็นพิมพ์เศียรโตที่คนไม่ค่อยได้สัมผัสไม่ค่อยรู้จัก ฟังดูก็แปลกๆนะเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ดูแร่ธาตุกายสิทธิ์ครับเนี่ยโอ้โห หรือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนั่นแหละครับเนี่ย ไม่ใช่ผงการทูบนะครับนี่แร่เหล็กไหลไฟดำ เห็นไหมครับเนี่ยออกเขียวเลยนะ เนื้อนี่เขียว เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะเพื่อนสมาชิกนี่ดูด้านหน้าประมาณนี้แล้วนะครับ เรามาดูด้านหลังเราไล่ไปทีละจุดนะครับนี่คือเม็ดแดงนะ พระซุ้มกอกำแพงนะครับเนี่ยฝังอยู่ในเนื้อพระเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับแต่ละเม็ด โอ้โหงาม เพื่อนสมาชิกดูเม็ดนี้นะ เหมือนรูปหัวใจเลยนะนี่คือเม็ดแดงพระซุ้มกอกำแพงนี่คือเม็ดพระธาตุนะ เนี่ยหัวใจชายหญิงยังไม่คู่กันเลยนะเนี่ยรูปหัวใจเห็นไหมครับเม็ดเนี่ย หรือพอมหาจินตนาการไปนี่ก็รูปหัวใจเห็นไหมคู่กันโดยบังเอิญนะ แล้วที่เราเห็นนี่คือเหล็กไหลนะเม็ดเหล็กไหลนะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเม็ดเนี้ย ดูนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เหล็กไหลไฟดำ อยู่ในองค์พระเลยเห็นไหมครับนี่ งามในคลาสสิก เนี่ยเพื่อสมาชิกดูนะครับ ดูเม็ดแดงเห็นไหมครับเม็ดแดง พระซุ้มกอกำแพง เม็ดดำ เหล็กไหลไฟดำ เพื่อนสมาชิกดู เม็ดนี้เห็นไหมครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมครับเหล็กไหลไฟดำนี่ก็ เม็ดพระธาตุนี่ รู้สึกว่าท่านนูนขึ้นมาเม็ดโผล่ขึ้นมาให้เห็นเลยนะครับ ทุกครั้งที่พระมหาจับองค์นี้นะมือไม้สั่นไปหมดนะเพื่อนสมาชิก ดูแบบ น้ำเรียกว่าสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะเกิดขึ้นมาเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะ นี่คือผิวพรรณวรรณะของท่านนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำ ตกผลึก เป็นชั้นๆ ดูแล้วยิ่งหนา สอดแทรกดันขึ้นมาเนื้อนี่พุนเลยนะเพื่อนๆดูสิครับอย่างเงี้ย เม็ดเนี้ยดูสิครับ แร่ธาตุกายสิทธิ์หรือเม็ดเหล็กไหลไฟดำนี่โอ้โหดูแบบ งาม งามมากนะ อย่างเม็ดนี้นะครับ หาที่ติไม่ได้เลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย งามและคลาสสิก ดูด้านข้างนะครับ เนี่ยดูด้านข้าง เนี่ยเราดูเป็นไงบ้างเพื่อนสมาชิกดูสิครับนี่ด้านข้าง เนี่ยความงามของท่านนะ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุ เยอะมากนะครับเนี่ย เพื่อนๆดูสิครับ เอาองค์ครูมาให้ดูนะวันนี้ เพื่อนสมาชิกรอติดตามนะ เนี่ยจัดเป็นองค์ครูเลยนะครับองค์นี้ เนี่ยดูด้านข้างนี่ครับ เหล็กไหลไผ่ดำเนี่ยเยอะมากนะองค์นี้ เป็นเม็ดเลยนะ สีสันวรรณะท่านก็แตกต่าง ดูสิครับสีสันวรรณะท่านนี่ องค์เศียรโตหรือว่าองค์เศียรบาทนะ แคล้วคลาดรอดปลอดภัย เนี่ยเพื่อนๆสมาชิกดูสิครับเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดพระธาตุ เราดูทุกจุดนะครับ เพื่อนๆดูเม็ดนี้สิครับเป็นไงครับนี่ โผล่ขึ้นมาให้เห็นแบบ ใสเหมือนเพชรเลยนะ เป็นหินแบบ เป็นแก้วผลึกเลยนะเพื่อนสมาชิกนี่ เห็นไหมครับเนี่ยเม็ดนี้นะ เนี่ยสีน้ำตาลสีเหลือง งามมากท่านขึ้นมายังไงท่านติดมายังไงเพื่อนสมาชิกองค์เนี้ย เราดูแล้วก็พิจารณาด้วยใจอันแยบคายนะ เรามาดูพระอุระท่านนี่ครับ ดูคราบ โอ้เหมือนเป็นดอกเห็ดเลยนะ หนา เป็นเม็ดๆเป็นก้อนๆเป็นไตๆซึมซับติดอยู่ในองค์พระเลยนะ เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ